ชีวิตมาดามเมียฝรั่งจ้ะพี่น้อง เอาฟืนจ้า เพื่อสิมาติดเตาเนาะพี่น้อง ติดเตาผิง มื้อนี้มีนัดลูกค้าสิมานวดบ่าย 2 โมงค่ะ ยายภาดาก็ออกไปเอาฟืนอยู่ข้างบ้านจ้ะพี่น้อง เอาใส่จนเต็มถังเต็มกล่องพุ้นละจ้า ใส่เต็มกล่องแล้ว ขั้นตอนต่อไปยายก็สิมาผ่าฟืนจ้ะ ผ่าฟืนน้อยเพื่อสิมาใส่เตาผิงเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิมีฟืนน้อยอ่อยไฟล่ะจ้าพี่น้อง ชีวิตมาดามบ่ได้สวยหรูดังที่คิดเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับยายภาดาเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ สำหรับคนอื่นเพิ่นได้ผัวรวยเพิ่นสิไคกว่ายายภาดาอยู่แล้วเนาะจ้าเนาะ ก็มีความสุขดีจ้าพี่น้อง ทำงานอยู่บ้าน เอาฟืนเข้ามาแล้วจ้าพี่น้อง บัดทีนี้เอาฟืนเข้ามา เอามาวางไว้ข้างเตียงแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็ทำความสะอาด เอาขี้เถ้าออกจ้าพี่น้อง เอาขี้เถ้าออก เพื่อสิได้มีลมแบบให้ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าขี้เถ้าเต็มมันก็จะบ่อันนั้นจ้าพี่น้อง มันก็สิบ่ลุกดีพี่น้อง มันก็สิอ่ำสิอู้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เอาขี้เถ้าออกซะก่อน เอาเถ้าออกซะก่อน จั่งติดเตาจ้ะพี่น้อง มันจั่งสิลุกดีพี่น้อง แล้วก็เอามา แล้วก็เอาออกมาเทจ้ะพี่น้อง เอาขี้เถ้าออกมาเทใส่ถังเพื่อจะเอาได้ไปทิ้งข้างนอกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ทำการเทขี้เถ้าลงจ้ะ ขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนต่อไป มันมีไม้อ้อยค่ะ มีไม้น้ำมัน บ้านเฮาก็สิว่าขี้ยางอะเนาะจ้ะเนาะ นี่แนวอ่อยไฟยายภาดา เอาสองก้อนจ้า เอาสองก้อนแล้วก็ทำการเอาไฟแช็กจุด เอาไฟแช็กจุดเลยจ้า เอาไฟแช็กจุด ใส่เตาผิงเนี่ย มันร้อนเร็วพี่น้อง มันร้อนเร็ว มันอุ่นเร็ว รวดเร็วทันใจ บ่ถึง 20 นาทีมันก็สิร้อน เพราะว่าห้องนวดยายภาดามันบ่ใหญ่ ยายภาดาทำงานอยู่บ้านเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเจ้านายเจ้าของ เปิดร้านนวด นวดคนเดียว นวดเอง ไม่มีลูกน้องจ้า นวดคนเดียว ลูกค้ามีก็นวด บ่มีก็บ่นวดจ้าพี่น้อง ก็เล่นคลิปเรียวไปนำพี่น้อง ยิ่งซุมื้อนี้หาเวลาว่างก็ยากเลยจ้า ตะพัดเฮ็ดคลิปเรียว ตะพัดเฮ็ดโหมดดิจิตอลเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ค่อยมีเวลาเป็นส่วนโตจ้า ให้เวลาเจ้าของ ลูกค้าสิมาก็สิประมาณนี้พี่น้อง ก็สิปูเตียง ปูเตียงไว้เนาะจ้ะเนาะ ปูเตียงไว้ถ้าลูกค้า เตรียมการ ลูกค้าสิมา เฮาก็ติดเตาไฟค่ะ ติดเตาไฟ ไฟกำลัง ใส่เตานี่ก็คือว่ามันนั่นร้อนเร็วจ้ะ ขั้นตอนต่อมาก็ยายก็มาทำความสะอาดทางย่างเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ดูดฝุ่น ดูดฝุ่นจ้ะ นี่ล่ะค่ะชีวิตมาดามเมียฝรั่ง เฮ็ดได้ทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เฮ็ดได้ทุกอย่าง เพราะว่าเป็นเจ้านายเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดงานอยู่กับบ้านจ้า ยายภาดาก็สบายตรงที่ว่าเฮ็ดงานอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปต้องย่างออกไปข้างนอกให้มันหนาว ไปถ่ารถเมล์รถให้มันหนาว บ่ต้องไปแข่งขันกับผู้ใดจ้า เฮ็ดงานอยู่บ้านแบบสบายๆ มีก็นวด บ่มีก็บ่นวดจ้าพี่น้อง <laughs> นะจ้าพี่น้อง ก็จะประมาณนี้พี่น้อง เฮาเตรียมเตียง จุดไฟใส่เตา มันก็สิอุ่นเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกค้าก็ฮอดเวลาลูกค้ามาแล้ว บ่าย 2 จ้ะพี่น้อง ที่จริงแล้ว อันเนี้ยเป็นแผ่นอุ่นจ้ะพี่น้อง เป็นแผ่นอุ่นก็มีอยู่ แต่ว่าใช้เป็นบางครั้งค่ะ เพราะว่าเตานี่ก็คือมันอันนั้นแหมจ้ะ เตานี่คือมันอุ่นเร็วจ้ะพี่น้อง เฮาถึงใช้เตาผิงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เตรียมเตียงเตรียมนั่นไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลูกค้าก็จะมาแล้วจ้า